สวัสดีครับวันนี้จะพามาดูหมาน้อยนอนกลางวันกันนะ
หมาน้อยทุกๆตัวนอนกลางวันพักผ่อนอยู่นะครับ
ตอนนี้มีแค่สี่นะครับอีก อีกหลายตัวอีกเดี๋ยวเดินไป
วันนี้วันเสาร์
อืม
ที่สี่มีนาคมนะครับ ตอนนี้ประมาณห้าโมงกว่า เดี๋ยวตอนเย็นจะถ่ายแยกให้ดูทีละตัวเลยนะครับ ของใครของใคร
ปิดไว้ให้มันเดี๋ยว
ตอนนี้ดูรวมๆไปก่อนนะครับ จะพามันเข้าบ้านแล้ว มันนอนพักผ่อนนานละ เดี๋ยวพี่เซเว่นจะขึ้นบ้านแล้วจะไม่มีคนดูไป เอาไปเข้าบ้านกันแล้ว ดูมันนอนกันก่อน เดี๋ยวค่อยดูตอนเย็นนะว่าของใครเป็นสีอะไร เพราะตอนนี้ดูรวมๆไปก่อนนะครับ
ครับ
นี่ดูมันดูใต้สิงล้างจานมันเย็นนะแล้วพ่อล้างกรงให้มันแล้วได้จะ
อันนี้สีส้มชมพู
สบายแล้ว แต่ตอนเย็นเดี๋ยวถ่ายดูละเอียดไปเลย ของใครเป็นของใครไปเลย ไป มาน้อยเข้าบ้านแล้วมา อ่ะ นี่
ตื่นแล้วตื่นตื่นมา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 
นะโทมัสล่ะ โทมัส อ่านี่ อ้วนๆเลย
ติดเหรอติดเหรอ
มาแล้วมามามาไปเข้าบ้านกันเร็วไป
สีเหลืองติด
โทมัส ลมแรงนะครับอยู่ทุ่งนา
ไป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 มานี่มานี่
อากาศดีนะครับช่วงนี้ ไป ไปเข้าบ้านกันไป ไปไปเข้าบ้านพี่เซเว่นพาไป
มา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 
ไป
ไปได้มาเข้ามา
ไป มาแล้วมามามา มาแล้วมาน้อยมาแล้วเร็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 วไป
มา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 
เดี๋ยวค่อยมาเอาก็ได้ครับตัวที่เหลือไป
มาแล้วมากันหมดแล้ว
ไป มาเข้าบ้านแล้ว มาน้อยเร็ว
มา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 
เข้าบ้านเข้าบ้านเซเว่นเปิดบ้านแล้ว โอ้วิ่งมากระโดดตู้ตู้เลย
โอ้
อ้วนๆทั้งนั้นเลยครับ
อาดมากๆเลย
ทั้งหมดเจ็ดตัว ล้างกรงให้สะอาดเลยวันนี้ทำความสะอาดให้
ไปไปเข้าบ้านเข้าบ้าน
ไปเข้าบ้าน เข้าบ้านเร็วเข้าบ้านเร็วทุกตัวเลยไป
มานี่มานี่มานี่
ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวพ่อช่วย เปิดกระเบื้องเข้าก็ได้
ทำยังไงวะ
เอาโอ้โหตัวใหญ่จังอะ ดูคร่าวๆไปก่อนนะครับ อันนี้แดงเนี่ยแดง เอ้ยล้ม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 พอดีเห็นคอมันปอกคอแดง
เราต้องเอาเข้าด้านหลังก่อนไม่งั้นมันจะเจ็บหัว
ครับ <laughs> ได้ไหมล่ะหนู
ใช่
อันนี้สีอะไรนั่น
อันนี้สีแดงนะครับใช่
ไม่ใช่ไหม
อันนี้สีเขียว
ไอ้เขียว อ่า อันนี้แดงนะครับ
อันนี้ไอ้ม่วง
เดี๋ยวตอนเย็นค่อยดูกันละเอียดอีกทีนึง
ไอ้แดงเอ้ยไอ้
ไอ้ม่วงเลยนะอู้ อ่ะ
เต้าหู้
ครับ นี่น้องแดง
อ้วนมาก
อ่ะเดี๋ยวโชว์ตัวแดงก่อนก็ได้อ่ะ
ๆนี่ครับ
ครับ ตัวใหญ่นะเนี่ย ครับ ไป เดี๋ยวตอนเย็นค่อยดูอีกทีนึงครับ เดี๋ยวถ่ายให้ละเอียดเลย
ครับ
สะอาดแล้วกรงวันเนี้ย พอล้างให้อย่างดี อ่ะ จับดีๆนะหนู
ครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ด
เอ้ย มีล็อกล็อก ล็อกกรงด้วย เดี๋ยวมันหลุด <laughs> ทีหน้ามันจะออกมา ไปกินนมไป อ่ะหนูเอาเข้ามันเข้าไปกินนมกับแม่มันก่อนไหม อ่ะเดี๋ยวพ่อไปกินนมกับแม่มันก่อน
โอเค
เดี๋ยวค่อยกินเสริมตอนกลางวันนะครับ ตอนนี้มากินกับแม่ก่อนไป มา กินกับแม่ก่อนครับ
มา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 นี่มานี่มานี่
ไป โอ้โหตัวบันเริ่มเลย แต่ละตัว
ไปเข้าไปเข้าไป
อ่ะทีน่าให้ลูกกินนมดีดิ
มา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 
เออ อ่ะ ไปให้ลูกกินนมดีๆ ครับเดี๋ยวตอนเย็นค่อยดูกันใหม่นะครับ บ๊ายบายพี่เจเวนเอาตัวนี้มาดูสิตัวนี้ตัวสีอะไร
สีชมพูครับ
สีชมพูนี่คือตัวเมียนะครับ เดี๋ยวตัวเมียเดี๋ยวมาเลือกกันว่ายังไม่ได้เลือก ไป
อู้เขากินไปหรือไม่หิว
บ๊ายบาย สวัสดีครับ <laughs> กินเก่งนะทั้งกินทั้งนมแม่ทั้งนมเสริม นี่วันนี้กรงสะอาดโอ้โหขี้ดินนะเนี่ย เด้อเด้อ ไปดูพ่อโทมัสดิไป
ครับ
ปิดไว้แค่นั้นก่อนก็ได้หนู ไปพอละเดี๋ยวค่อยมาล็อกเราโทมัสเข้าบ้านสิ
ผมล็อก
วางไว้ก่อนมันนานครับ
โอเค ครับ
ไปโทมัสบอกโทมัสเข้าบ้านไป
โทมัส โทมัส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 
เดี๋ยวค่อยปล่อยเอามันเข้าให้เสร็จแป๊บเดียว ไปเออไปเรียกโทมัสไปเข้าบ้านไป
โทมัส โทมัสมาลูก มามา
แต่โทมัสไม่ได้ขังนะครับ เราปล่อยปกติเราปล่อยตลอด นอกจากมีใครมาหรือว่ายังไงเราค่อยขัง
มาดูหน้าพ่อเลยครับ
<laughs> โทมัสเราไม่ได้ขังเลยโทมัสแต่ อยู่ชอบอยู่ข้างนอกอยู่ในห้องน้ำ <laughs> มาออกมาไม่เป็นไรหรอกเออไป
มามามา เย็นนะ
เย็นครับบ๊ายบาย